ทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องนักแคสเกม Fun Family ที วี นะคะเย่และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมประสบการณ์ร้านโดนัทนั่นเองนะคะ เย่ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะ นั่นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย วันนี้ก็จะเล่นคนเดียวเหมือนเดิม แล้วเพื่อนไปทำอะไรตรงนู้นเราต้องเข้าแมปกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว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 คนละทำไมเป็นอย่างนี้อีกวะ เหมือนคราวก่อนที่เราเคยไปเล่นประสบการณ์ร้านไอติมอะนี่ เอ้ยโห ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านไอติมเป็นที่เรียบร้อย กลางคืนหนึ่ง
Welcome to Route sixty-six Donuts.
ยินดีต้อนรับ โอเค ค่ะ
Excited to see how you perform.
เราตื่นเต้นมากเลยเหรอ
This store recently opened back up after the incident. Anyways, good luck. And remember, there are instructions on
อุ้ย บอกให้เราโชคดีด้วย
your job.
ทำงานของคุณเข้าใจแล้วค่ะ อ๋อลูกค้านึกว่าผี เมื่อกี้ใครเดินผ่านก็ไม่รู้นึกว่าลูกค้า ไม่นึกว่าผีแต่จริงๆลูกค้า อย่ามั่ว
Can I get an original glaze?
โดนัทดั้งเดิมสำหรับลูกค้า ดั้งเดิมเหรอ ก็น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมล่ะ โดนัทเคลือบใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวจะตบลูกค้าเลยวิเพราะฉันอ่านอังกฤษบ่ออก
You were very
อ่าใช่ โอ้ยแล้วนี่มันเก่งเหมือนกันนะเว้ย อะไรวะนี่อะไรอะไรอ่ะ คือหน้ากาก ไฟฉาย มีลูกค้าเข้ามาอีกแล้ว อะไรดีคะ
Strawberry pretty please.
โดนัทสตรอเบอรี่โอเค ค่ะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ของคุณ
Thank you so much.
Thank you so much ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะ ต้อนรับอะไรขอบคุณลูกค้าจิคะ Thank you so much คือเรารู้นะว่าเขาขอบคุณเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิงคองนี่หว่า อ้าวเจอกันอีกแล้วนะเมื่อก่อนก็ทำประสบการณ์ร้านไอติมไม่ใช่เหรอโอ้วันนี้เปลี่ยนงานไง อ๋อ ช็อกโกแลต โอเค ช็อกโกแลต มันมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าช็อกโกแลตจะขายดีหรือเปล่า ทำไมเขาไม่บอก thank you อ่ะ เดี๋ยว ไม่เหมือนคนทั่วไปเลยว่ะ นี่ไงกด เส้นทางหกสิบหกโดนัท ท้าทายลูกค้ารับออเดอร์ อ๋อ อย่ามาท้าทายฉันนะ บี มี รอลูกค้าสิจ๊ะ ตรวจสอบว่าลูกค้าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ วัตถุประสงค์ไหน เอ่อคุณลูกค้าคะมีอะไรเปล่าคะ โห เอ้า อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็ไป <gasps> นี่มันคนขับรถที่ส่งเรานี่นะ ฉันจะต้องไป บ้าฉันควรจะไปทำงาน ของฉัน ใช่ มือน่ากลัว หนูไม่อยากอยู่ดีๆแล้วอ่ะแม่จ๋า ไปดีกว่า หยิบ คืออะไรอ่ะตอนนั้นกลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ววะ ไม้กวาด ออกซิเก ทางนี้จะเอาไม้กวาดไปไว้ตรงนู้นแต่กลับมาไว้ตรงนี้เฉย เอาเก็บกวาดกันก่อนเลย ตรงนี้ไม่มีเนาะเป็นหลังร้าน โอ้ยแบตเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะเดี๋ยวต้องรีบรีบเล่น รีบเล่นเนาะ ถังขยะด้วยเหรอ เราต้องเอาถังขยะไปไว้ตรงไหนอะ ไว้ตรงไหนอะ อันนี้คืออะไรอะหยิบได้ปะอุ้ย Robux มันใช้ Robux อะ ใครทิ้งขว้างแบบนี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ กินส้มโมจริงๆ แถวนี้มันเงียบมากเลยนะ ไม่กล้าเดินออก นี่ฉันลื่นแล้วเนี่ย บักบักคางมันค้างเกี่ยวเว้ยงอ มีเลือดด้วยอ่ะ มันไม่ธรรมดาแล้วนะเว้ย คือเราต้องทำอะไรอ่ะ ไม่ซื้อ ไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลย ก็หยิบแล้ว แล้วให้กวาดตรงไหนบ้าง อุ๊ยโดนัทเฮ้ยอยากกินน่ะ แต่กินไม่ได้เสียดายว่ะ แบตจะหมดแล้ว เราต้องรีบเล่น อยู่นี่นี่เองนึกว่าไปไหนอีถังขยะบ้าบอกับ เอ็นเนี่ยน่ะ เราต้องดูทุก ทุกห้องนะจ๊ะ หยิบถังขยะ ออกจากถังขยะ โอเค งานง่ายๆแบบนี้เคยทำแล้ว แต่มันเหม็นนะสิ ไป งานง่ายๆแบบเนี้ยสบาย เฮ้ย แต่อย่างน้อยมันยังมันก็สบายนะ แต่เมื่อกี้เราเจอผีอะ เฮ้ย ผีมันน่าจะมีอยู่จริงนะเนี่ย ดูออกอะแล้วอะ โอเค ถังขยะก็มีเยอะจริงๆ ทิ้งถังขยะ รู้เลยว่าถังขยะอยู่ตรงนี้ นี่ ทิ้งเลย โอเค ทิ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องรีบเล่น กลางคืนสอง ร้านโดนัทมีประวัติ คณิตศาสตร์ อย่า อย่านะ เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วอ่ะนั้น ขอพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ปุยบุย